มาห้า
สามสองหนึ่งค่ะ อาจารย์ค่ะพูดถึงลิขิตรักวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ครับก็เรื่องลิขิตรักก็ขอฝากไว้กับสื่อและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับรับรองว่าสนุกสนานมากนะครับศิลปินร่วมสมัยพร้อมกับศิลปินของศาลาเฉลิมกรุงร่วมกันด้วยครับ
จุดประสงค์การจัดการแสดงในครั้งนี้ค่ะเพื่ออะไรบ้างคะ
หนึ่งนะครับเป็นเพื่อการแสดงเทิดพระเกียรตินะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ เพราะว่าครบรอบ
เจ็ดสิบสามพรรษา
สามพันสาม
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ครบรอบ
แล้วก็สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ภาคกลางหรือว่าไทยอีสานด้วยนะครับ
ค่ะอย่างที่บอกปีนี้เห็นที่บอกว่ามีไทยกับอีสานมาผสมผสานกันแสดงว่าครั้งนี้พิเศษมากๆ
ครับก็เราจะให้มี มีกลิ่นไอของอีสานตอนนี้น้องบิ๊กก็กำลังต่อให้มันลึกซึ้งกว่านี้อยากให้อยากให้บิ๊กเขาร้องให้มันลึกซึ้งที่เพลงแบบโบราณโบราณยังค้นหากันอยู่นะครับเดี๋ยววันจริงจะอีกแบบนะครับ
อาจารย์คะสำหรับการคัดเลือกนักแสดงค่ะผู้แสดงคนนี้เลือกยังไงบ้าง
ศิลปินที่ผมเลือกนี่นะครับ วันวันนอเวลานอใช่คนนั้นนะครับไม่ใช่ว่าตอนรูปหล่ออย่างเดียว มีความสามารถ นะครับอย่างนิโน่นี่ก็เป็นเจเด็ดให้แล้ว นะครับอย่างอาโตโต้ธนเดชจากโกลเด้นสองนั่นก็มาเป็นอ่าพระวัยเจ้าหมื่นวัยมรนาถให้ยังทองหยอดวันนี้ก็ร้องถวาย อ่าร้อง
เฉลิมพระเกียรติ
ร้องเทิดพระเกียรติในหลวงนะครับแล้วก็อย่างต้อมนิรันดร์นี่ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มีวุฒิการแสดงนะครับแล้วครูอาจารย์มารวมกันหมดเลยนะครับ
หลายๆคณะมารวมกันเลยค่ะมันรวมตัวกันยังไง
ครับ ก็ เพราะเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็นะครับเคยเคยคุ้นเคยกันตั้งแต่ยังโน่นี่ตั้งแต่ตัวเท่านี้ <laughs> เด็กๆเท่านั้นต้อมโน่นี่นะครับแล้วก็น้องบิ๊กพลอยยังไม่เกิดมั้งครับน้องทรายก็ยังไม่ได้เข้า เรียนหนังสือเลย
ยากไหมคะเพราะว่ามันเป็น
โอ้
generation แบบ Y Z Y Z มารวม
ยากมากนะครับยากมากคือเวลาเท่านั้นเพราะแต่ละคณะนี่เขามีคณะเขาเรื่องคิวงานเป็นคิวทองทั้งหมดนะสองเทพบุตรที่รักทองหยอดต้อมนิรันดร์อัญชลีนี่มีคิวการแสดงทั้งหมดอย่างน้องทรายก็มีคิวเยอะนะครับน้องพลอยนี่ก็ยากมากตรงเวลานี่แหละครับตรงเวลานี่แหละฮะแต่ปีนึงครั้งหนึ่งก็ขอกับลูกๆกับหลานว่าปีหนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งได้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยที่ได้ขึ้นมาสู่เวทีอันทรงเกียรติที่สุดนะครับ
ใน part ของนักแสดงเองอะค่ะได้กลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างเริ่มที่ไทยแต่อะไร
สำหรับทรายนะคะ จริงๆศาลาเฉลิมกรุงเป็น สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็เป็นความฝันของศิลปินหลายๆคน ว่าจะเป็นทั้งนักร้อง นักแสดงภาพยนตร์นะคะ รวมถึงนาฏศิลป์ไทยอย่างลิเก จริงๆ สมัยก่อนลิเกถือว่าเป็นนาฏศิลป์พื้นบ้าน ยากมากที่จะได้ขึ้นโรงละคร ซึ่งวันนี้เราได้มาขึ้นโรงละครมหรสพหลวง ซึ่งเป็นปีที่พิเศษครบรอบ เก้าสิบสอง ปีนะคะ โดยทุกคนมีเป้าหมาย แล้วก็มีความรักความเป็นไทยเหมือนกัน ทุกคน มีความสามัคคีกัน อยากจะให้ลิเกยังคงอยู่ แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ โดยคุณพ่อพงศักดิ์สนศรีเนี่ยถือว่าเป็น gen generation เก่าที่มาผสานกับพวกเรา generation ใหม่ ที่อยากให้ลิเกเนี่ยเดินไปข้างหน้า แล้วก็ต้องขอขอบคุณพระเอกลิเกคณะทุกๆคณะเลยที่ที่เขาเรียกว่าเสียสละเวลา แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมจริงๆ ทุกคนมีงานแน่นกันทุกคืน แต่ทุกคนมาด้วยใจ แล้วก็ทุกคนรักศาลาเฉลิมกรุงค่ะ ก็คือศาลาเฉลิมกรุงอยู่กับเรามา เก้าสิบสอง ปี แล้วพวกเราก็จะแสดงแบบนี้ไปจนแบบ
สืบสานไป
ใช่สืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดไปจนที่สุดเท่าที่เราจะมีแรงไหว ก็อยากจะให้ทุกคนอย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าถ้าถ้าเราไม่มีคนดูนะคะ นักแสดงก็จะไม่สามารถแสดงได้ อยากให้ทุกคนรักนะคะ แล้วก็หันมาสนใจวัฒนธรรม เพราะล่าสุดลิเกถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่ทุกคนกำลังจับตามองนะคะ แล้วก็หลากหลายงานรวมถึงต่างประเทศ แล้วก็ในประเทศด้วยอยากให้ทุกคนสนับสนุน ถือว่าเป็นตัวแทนของศิลปินลิเกนะคะ ที่อยากจะบอกทุกๆคนตรงนี้ค่ะ
ค่ะพี่นีโน่บ้างค่ะพูดถึงความท้าทายของเนื้อหาในลิเกเรื่องนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยเราต้องขอขอบคุณพ่อ คุณพ่อพงศักดิ์นะครับ แล้วก็ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ที่ให้ให้พวกเราเนี่ยได้มาเจอกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ คุณพ่อแล้วก็เพื่อนบอกว่านานๆทีอ่ะเราจะได้เจอกันครับ คือพี่น้องเรารู้จักกันแต่เราจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่พอเรามาได้รวมกันแล้ว เราได้เอาวิชา เราได้เอาความเป็นพี่น้องมาร่วมงานกัน รู้สึกว่าแบบเออพอเราได้เจอกันเราก็สนุกแล้วเราก็ได้สืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ แล้วมันก็เป็นความฝันของโน่เหมือนกันตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ จนตอนนี้มีหลานแล้ว มีนวลนวลผ่อง ก็
เดี๋ยวมาแสดงด้วย
นวลผ่องมาด้วยนะคะ
เดี๋ยว
แสดงร่วมฉากด้วย
เป็นเบบีเป็นเบบี
มา
หรือว่าลำด้วย
ไม่
ด้วย
น่าจะร้อง น่าจะร้องด้วย
ควบคุมได้ไหมคะ
ร้องไห้นะไม่ได้ร้องกลอง
ควบคุมได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวครอบครัวควบคุมจะต้องรอดูวันนั้นต้องรอดูวันนั้น
อยู่ในฉากอยู่ในฉากของความรักครอบครัวครับ
ต้องป้อนอะไรก่อน
อ๋อมีคำว่าครอบครัว
ใช่ครับต้อง ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ จริงๆครับว่าเพราะว่าทุกๆ ครั้งที่พ่อได้ ได้จัดงานนี้ขึ้นมา ก็จะมีความพิเศษ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ต่างๆอยู่แล้ว แล้วก็เราได้เปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ อย่าง อย่างโน่ก็จะได้แบบ รับบทรูปแบบใหม่ ทุกๆคนก็ได้รับแบบความตื่นเต้นใหม่ๆอะไรครับ ที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นบนเวทีที่เราแสดงอยู่ ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาเป็นกำลังใจขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุก ๆ สื่อด้วยนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับ
ครับ
อาชีพลิเกของพวกเราครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
พี่ต้อมค่ะ
ครับ
ฝากหน่อยค่ะว่าสามารถซื้อบัตรได้วันไหนบ้างราคาเท่าไหร่ค่ะช่วง
ตอนนี้บัตรเปิดจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แล้วนะครับ แล้วก็สามารถโทรตรงจองได้ที่ศาลาเฉลิมกรุงได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยก็อย่างที่น้องทรายบอกเลย ถ้าหากลิเกจะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าขาดท่านผู้ชม แล้วก็การแสดงครั้งนี้รับรองว่ามันสนุกเป็นอีกหนึ่งรสชาติเลยที่คุณพ่อพงศักดิ์นั้นได้ประพันธ์บทขึ้นมานะครับ แล้วต้อมเนี่ยเป็นศิลปินที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างเจนเก่านะครับ แล้วก็เจนใหม่ซึ่งผสมผสานน้องๆนำทีมนะครับ ทำให้เป็นลิเกร่วมสมัย ร่วมระดมความคิดกับคุณพ่อพงศักดิ์นะครับด้วยกัน แล้วก็ยังมีนักแสดงอีกท่านก็คือน้องชายคือน้องโตโต้ The Golden Song หรือศิลปินช่องวันนั่นเอง ซึ่งมันยากมากกับคิว เพราะทุกคนคิวนี้ไม่ตรงกันเลย กว่าจะจูนคิวตรงกันได้นะครับ จึงร่วมใจกันมาอยากให้ทุกคนจองบัตรนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้บ่ายโมงตรงนะครับ มีแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ฝากลิเกโรงใหญ่ศาลาเฉลิมกรุงไว้ด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับอินเสิร์ตนิดนึงนะคะ